อีสานเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันเซอร์ไพรส์นะคุณ represent ความเป็นเพศทางเลือกโดยที่คุณ คุณกล้ามาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปใน อี พี นี้เราจะมา รีแอค การแสดงของคณะคิดบวกสิบครับซึ่งเป็นหนึ่งในการแสดงที่อยู่ในการประกวดโครงการวัฒนศิลป์แผ่นดินสยามได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาด้วยนะครับเราไปชมการแสดงของคณะคิดบวกสิบ แบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ระหว่างชมการแสดงไปชมกันเลย โอเคเปิดมาก็เป็นเหมือนหนังใหญ่ ตัวละครหนังใหญ่เออเป็น production ถ่ายทำในสตูดิโอสถาบันกษัตริย์คือผู้ที่ปกป้องบ้านเมืองปราบสิ่งเลวร้ายนะ เปิดตัวละครมาเป็นเหมือนตัว ตัวละครตัวพระ ตัวละครตัวพระ อาจจะแทนถึง พระรามพระลักษณ์หรือพระ กษัตริย์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เอ๊ะไม่น่าจะใช่พระรามเนาะเป็นหน้าทอง หรือพระสยาม หรือคิงเฉยๆเป็นคิง เออเสียนเสียนเขาดูละมุนละไมจังเลยศีรษะที่ใส่อยู่อ่ะ เออดนตรีดีมี dynamic ดนตรีไม่เนิบนาบ ดูเป็นแนว epic epic cinematic เล็กๆน้อยๆ อ่าพื้นเด็กโขนนะเนาะอย่างว่าคิดบวกสิบนี่ก็เป็นทีมของเด็ก นาฏศิลป์นะสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กโขนอ๋อมีตัวยักษ์ออกมาอ๋อเมื่อกี้ที่เขาเปรียบเทียบว่า ผืนแผ่นดินไทยเราผ่านอะไรมาได้เพราะแบบ คิงในอดีตแบบเป็นผู้นำทัพในการต่อสู้กับอริราชศัตรูใช่ไหม อ๋อเพราะฉะนั้นตัวพระนี้ก็น่าจะเป็น represent ของความเป็นคิงไหม ส่วนตัวยักษ์นั้นก็เป็นเหมือนอริราชศัตรู ที่เข้ามากล้ำกราย ทำดนตรีดีจัง ดนตรีมัน uplifting มันบิวฉันจังเลยอ่ะฉันรู้สึก
ปางนั้น
อ่ามีผ้าโขนเนาะ
องค์กษัตริย์ ราชา ปกป้องภารา
มืออ่อนๆลูก
พร้อมเหล่าทหาร
เสียงที่ใส่นี่ดูแบบดูเป็นคน่ใจดีจังเลยอ่ะดูแบบ
แห งแผ่นดิน
เป็น หน้า หน้าตัวพระที่ดูแบบใจดีมากเลยแบบ ละมุนละไมละมุนละม่อม มีความเป็นภาคกลางเนาะ
ตั้งใจ จะอุปถัมภก ย่
อืมโอ้
อยก พระศาสนา
มีเหมือน ตราพระบรมราชจักรีวงศ์มีธงชาติ
ป้องกันเขต
อันนั้นเป็นศาสนาปะ
ขันธสีมา
ชาติศาสตร์กษัตริย์อะไรอย่างงี้ปะเหมือนเป็นมีมุสลิมศาสนาคริสต์แล้วก็มีธรรมจักรโอ้เก๋นะ
รักษาประชา และมนตรี
ทำเป็นหนังใหญ่เออก็ก็ เหมือนคล้ายๆกับ คลิปก่อนที่ครูจี๊ป รีแอค เลยเนาะที่ทำเป็น หนังใหญ่อะไรแบบเนี้ย สยามสมัยมะเออคล้ายๆกัน โอ้ยดนตรีดีจังอ่ะเอ้ยฉันประทับใจดนตรีในทีมนี้นะฉันให้ฉันให้ดนตรี มีร่มออกมาอ๋อตัดต่อภาพ transition ภาพมาเป็นอะไรอ่ะ เป็นร่มเป็นสีธงชาติไหมขาวแดงน้ำเงินอะไรอย่างงี้มะ อืมแต่คิดบวกสิบนี่เขาจะชอบเล่นเงาเล่น อะไรที่เป็นแบบ องค์ประกอบ ศิลป์ที่มาทำให้การแสดงนั้นสื่อความหมายได้ชัดเจนขึ้นเหมือนตอนที่เขาประกวด Thailand Got Talent น่ะ อ๋อเป็นสี่ภาคบารมีปกไกลไทยทั่วละอ๋อ โอ้ตายแล้วนึกว่าจะ represent ความเป็นภาคกลางอย่างเดียวเพราะเห็นว่าคิดบวกสิบเป็นทีมของของของ นักเรียนนักศึกษานาฏศิลป์น่ะ
เฮาเป็นคนอยู่บน
อ๋อชาวเขา
ยอด
โอ้แต่งเพลงใหม่ด้วย
ความหวังเลื่อนลอยบ่มีไผไกล บนดอยกันดารมีการศึกษาวัฒนธรรมงดงามตั้นองค์เจ้าฟ้า
โอ้ยขนลุก โอ้ยดี
มาต่อยอดสืบสานต่างเผ่าต่างพันธุ์ปืนดินไต
แต่แอบนักแสดงแอบทาเล็บ เฮ้ยฉันมาว่ะเฮ้ยฉันงงอ่ะ
ตัวลาพระเมตตากรุณา
ฉันรู้สึก ร้องดีอ่ะฉัน appreciate มากอ่ะ
ใต้ร่มฟ้า บา รมี
เฮ้ยฉันไม่ค่อยได้มาเลยนะพักนี้ อ๋อก็เป็นเป็นเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ ของคิงกับควีนนะเนาะ อืมเสื้อผ้าเขาก็ เรียบหรู อ๋อมีความทั้งเป็นล้านนามีความทั้งเป็นชนเผ่า แต่แอบรู้สึกการจัดแสงมันดู มันดูจ้าจ้าเบลอเบลอยังไงบอกไม่ถูกอ่ะ ใส่สโมกเข้าไปหรือเปล่าทำไมมาดูฟุ้งๆ บอกไม่ถูกอ่ะ อืมเป็นสีภาค แล้วต้องมีภาคครบอ่ะภาคใต้มาแล้วว่ะ เฮ้ย ฉันอาจจะไม่ได้ขนลุกกับคอนเทนต์กับเนื้อเพลงนะแต่ฉันขนลุกกับ กับท่วงทำนองอ่ะเนี่ย ทำนองโนราฉันขนลุกอ่ะ ฉันมานะ อ๋อมีทั้งความเป็นใต้ตอนบนใต้ตอนล่างใช่ไหมอ๋อเป็นมุสลิมก็มี
ร้อยรวมดวงใจของพี่น้องไท้ยทั่วแดนสยาม
โอ ตาลีกิปัส
ใต้ฟ้าสีครามกษัตริย์ลือนามมากบารมี
ขับร้องในเพลงตาลีกิปุส เฮ้ย
ฝากพี่น้องพวกพ้องชาวไทย
เอ๊ะ
พระองค์ตรัสไว้รู้รักสามัคคี
เฮ้ยฉัน joy นะฉัน appreciate นะเฮ้ย นอกจากโชว์จะมี message เกี่ยวกับการเทิดพระเกียรติสถาบันแล้วอะแต่ฉันว่าโชว์นี้มันทำให้ฉัน ให้ฉันแบบ enjoy อะ เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> เฮ้ยฉัน joy นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นคอนเซปต์แบบสี่ภาคเออ plain plain สี่ภาคแล้วไงแต่ฉันรู้สึกฉัน enjoy กับมันนะ แล้วเสื้อผ้าเขาก็ง่ายๆ
เรามีศูนย์ร่วมใจพ่อหลวงของไทยคือองค์ราชัน
เออร้องดี โอ้ ภาษายวี
จักรีวงศ์ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดในโลกโลกา
อ่ะเล่นเงาไงนี่คือกิมมิคของนางไงคิดบวกสิบเอ็มอันไง อีสานเอ้ย เฮ้ย ยีดำ พออเรนู เฮ้ย แอล จี บี ที เฮ้ยฉันเซอร์ไพรส์นะคุณ represent ความเป็นเพศทางเลือกโดยที่คุณ คุณกล้ามาก <laughs> เฮ้ยฉันเซอร์ไพรส์คุณกล้า
คอยคนอีสานสนุกสนานสำราญจิตใจ
อ่ะร้องในเพลงเซิร์งกระโปว่ะ
ศิลปะอีสานอยากชวนหมู่ท่านร่วมงานมวลหลาย
ใช่ไหม เต่งเตียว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 
ขบวนฟ้อนกลองยาวยิ่งใหญ่บุญบั้งไฟเรือไหลแห่เทียนเบิ่งหมอลำฟังเป่าแคนจันแล่นจันพินแคนอีสานบารมีปกเกล้าให้นามีข้าวบ้านเฮามีฝนเมตตาเปี่ยมล้นชุ่มดินดีปราณีเขื่อนหลายสืบสานพอเพียงยิ่งใหญ่เฮาร่วมใจให้นาผสมโลกชื่นชมงามวิถีชื่นฤดีแดนนี้อีสาน
<laughs> ยายแอนวะนั่น เฮ้ยขนลุก เฮ้ยคุณให้โอกาสเพศทางเลือกมากอ่ะ คือเราเดาไม่ถูกนะตอนแรกเราคิดว่าคุณ จะใช้นักร้องชายหมดเลยอ่ะหรือนักร้องหญิงชายแท้ชายจริงหญิงแท้อ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรนะนี่คือการ celebrate แล้วภาคอีสานเขาเป็น represent ความสนุกสนานรื่นเริงนะบอกเลยกระเทยอีสานก็มีเยอะ กระเทยอีสานที่อยากจะแสดงออก จะได้เห็น ว่าการทำโชว์เทิดพระเกียรติบางครั้งเพศทางเลือก คุณก็มีที่ยืนว่ะ เฮ้ยขนลุก เฮ้ยยายเอ็มยายอ่านฉันให้นะเธอคิดได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้ อ๋อเลขสิบ คอมเมนต์หนักๆหน่อยคนเนี้ย ลิเกคนเนี้ย พระเอกเกย์คนดังแห่งเมืองลพบุรี น้องอุ้ย เออเออ เอออันนี้เป็นภาคกลางแล้วเนาะ
แผ่นดินไทยควานทองชาวไทยรวมใจปองดอง
เพลงอะไรอ่ะ
จิตอาสาเนืองนองน้ำใจละไงเรื่องรอง
เต็งเต็งเต็ง อ๋อเพลงเกี่ยวธนาแม่เกี่ยว
พวกเราพี่น้องพวกเราทำดีด้วยใจ
ไอ้อุ้ยร้องเองนี่เสียงมันเลย
บารมีที่ทรงห่วงใยพวกเราชาวไทยโรคภัยแผ่วพา
อุ้ยทำไมต่ำจังอ่ะ เออท่อนนี้ต่ำไปหน่อยอ่ะ
พระดำริราชทาน
เป็นทุนมหาศาลพระชนยืนนานองค์เจ้าอยู
เออ เออ่เออแต่บันทึกเสียงร้องดี
แผ่นดินไทยควานทองชาวไทยรวมใจปองดอ
คือถ้าเป็นเสียงสูงอะ you hit จะ
ง
high note ได้ดีแต่พอลงต่ำแล้วเราเสียวอะ
น้ำใจละไงเรื่องรอง
พวกเราพี่น้องพวกเราทำดีด้วยใจ
เอ้ยอุ้ยเสียงสูงถึงนะเนี่ย เออให้ให้ให้เอ้ยครบนะเฮ้ยเหมือนฉัน ฉันดู ฉันดูตั้งแต่ฟ้อนล้านนาชาวเขาโนราตาลี ฟินาเล่ เออ เฮ้ย composer ดีแต่งเพลงดีทำทำนองดนตรีดี แต่จัดแสงแอบแอบน่ากลัวนิดนึงอ่ะ จัดแสงมัน มันจ้าไปหน่อยอ่ะมันเสยอ่ะมันดูเป็นเหมือนแบบ อ๋อเป็นตราสัญลักษณ์เนาะ เออเหมือนฉันดูโชว์นี้แล้วฉันดูครบสี่ภาคเลย โอ้ยขนลุก เฮ้ยฉันมา เฮ้ยกับโชว์นี้ฉันมาฉันแปลกมาก ฉันมาว่ะ เออ finale ได้ดี แต่มืดจังเลยเนาะ โอเคครับกล่าวโดยสรุปนะครับการแสดงของคิดบวกสิบนะครับที่ประกวดในโครงการวัฒนศิลป์นะครับครูจี๊ปก็รู้สึกว่า ชื่นชมนะในการที่จะสร้างสรรค์การแสดงโดยรวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรมทั้งสี่ภาคไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้นะครับขมวดปมเข้ามาสื่อสารได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจเหมือนครูจี๊ปดูโชว์ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครูจี๊ปได้ไป เดินทางไปเที่ยวทุกภาคได้ไปชมศิลปะการแสดงได้ไปฟังเพลง พื้นถิ่นพื้นเมืองของแต่ละภาคซึ่งทำได้ดี ครูจี๊ปขอชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่มีมาตรฐานดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมอื่นที่อาจจะไม่ได้เข้ารอบด้วยนะครับยังไงสู้กันต่อไปนะครับเชื่อว่าการประกวดศิลปะการแสดงในวงการนาฏศิลป์ของเราในรูปแบบออนไลน์คงจะมีต่อเนื่องกันยาวไปควบคู่กับสถานการณ์โควิดนะครับอย่างไรก็ดีครับดูแลตัวเองด้วยนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแล้วก็ในเรื่องของน้ำท่วมดูแลตัวเองกันด้วยนะวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนครับใน อี พี หน้าจะมารีแอคการแสดงอะไรโปรดติดตามนะครับบ๊ายบาย